ครับทุกคนตอนนี้หมอหนุ่มก็ ขับมอเตอร์ไซค์นะครับนี่ฮะนี่ ขับมอเตอร์ไซค์ครับอยู่ที่ภูเก็ตครับก็จะไปหาลุงพลป้าแตนที่ วานอนนิวาสหรือที่ชัมปาดง หนึ่งพัน แปดร้อย กิโลเมตร ตอนนี้ก็ มาผ่านมาอยู่ที่อะไรครับ มาจากภูเก็ตครับป่าตองกะโลนละไวในหาดย่านุ้ยแหลมพงเทพนี่ครับอ่าเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนี่ครับของจริงครับสนามบินภูเก็ตหาดในยางสะพานสารสินครับเดี๋ยวผมก็จะขับไปเรื่อยๆครับขับไปเรื่อยๆนี่ครับอ๋อ นี่ครับถนนครับนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อสนามบินภูเก็ตหาดในยางสะพานสารสินกรุงเทพก็ น่าจะประมาณ เก้าร้อยกว่าโลนะครับแล้วก็ไปบ้านลุงพลอีกประมาณหกร้อย เจ็ดร้อยกิโลถ้าไม่หลงเจอตัวอะไรครับนี่ ผ่านจะถึงสะพานสารสินแล้วครับเดี๋ยวไปดูตัวอะไรกัน อ้าวลูกพี่ลูกพี่มันคืออะไรครับ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะกันโอ้ย เดี๋ยวหาเพื่อนก่อนเพื่อนหมอหนุ่มครับ หาเพื่อนหมอหนุ่ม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 โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหมอหนุ่มอยู่นู่นน่ะ รู้ว่าใครอยู่นู่นน่ะเพื่อนหมอหนุ่ม เพื่อนหมอหนุ่มครับโอ้โหเห็นหน้าเห็นตาไม่เห็นหน้าเห็นตานะ เอ้ยไปไหนแล้วพวกเจอกันใหม่แล้วพวก <laughs> เดี๋ยวไปบ้านลุงพลป้าแตนก่อนครับที่วานอนนิวาสแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับเจ้า เพื่อนๆสามตัวทั้งหลาย ไปพักก่อนพักก่อนโอ้ขับรถมาเหนื่อยเหนื่อยก็นี่ครับดูบรรยากาศป้ายครับป้ายก็จะบอกว่าหาดในยางสนามบินนานาภูเก็ตหาดไม้ขาวหาดทรายแก้วเดี๋ยวดูครับถ้าเราจะไปเที่ยวไหนนะครับดูป้ายนี้ครับหาดในยางตรงไปสนามบินภูเก็ตตรงไปหาดไม้ขาวตรงไปหาดทรายแก้วตรงไปครับนี่เดี๋ยวให้ดูครับว่าอ่าเป็นยังไงครับต่อป้ายครับนี่ป้าย หาดในยางก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่สนามบินภูเก็ตก็เป็นภาพนี้ แล้วก็หาดไม้ขาวก็จะเป็นภาพแบบนี้นะครับหาดทรายแก้วสวยงามครับนี่หาดทรายแก้ว อ๋อนี่ครับทรายแก้วจะเป็นอย่างนี้ครับโอเคโอเคโอเค แล้วเจอกันเดินทางต่อบ้านลุงพลป้าแตนหนึ่งพัน หกร้อย ถึงพันแปดร้อยกิโลถ้าไม่ลืมนะครับไปต่อ นี่รถคู่ใจหมอหนุ่มครับแกนมิลาโน่ครับนี่อันนี้ ยังไม่ได้วิ่งครับเดี๋ยววิ่งปุ๊บต้องใส่หมวกครับมันเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ ทำตามกฎจราจรนี่ฮะแม่หมวกกันน็อกนี่ครับ เดี๋ยวเราใส่หมวกกันน็อกเลยครับเดินทางต่อเดินทางต่อไปเลยใส่หมวกกันน็อกครับเดี๋ยวเดินทางต่ออ่า นี่ครับตามตามกฎนะครับอย่าให้ใครว่าได้ว่าเราไม่ใส่หมวกกันน็อกครับ นี่มอเตอร์ไซค์หมอหนุ่ม อ๋อฮะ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 นี่แหละครับนี่เดี๋ยวเจอกันที่บ้านลุงพลป้าแตนกับยูทูบเบอร์ เอฟ ซี ทุกท่านครับ bye bye วิ่งไปวิ่งมาอยู่พังงาแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยขับรถลืม ไปเลยครับวิ่งไปวิ่งมา ยี่สิบสามสิบ กิโลแล้วครับโอ้พระเจ้าจอร์จนี่เราก็อยู่พังงาแล้วเนาะ แป๊บเดียวพังงาแล้วพระเจ้าจอร์จลุงพลป้าแตนเดี๋ยวผมจะไปถึงปรุงปงเปงพี่บุญไพ่พี่พันพี่แอนชาแนลเจอใครบ้างเจอเอ่อจ่าเอ็มจ่าอาร์ตแล้วเจอใครอีกหลายๆคนที่นั่นหรือเปล่าครับอ๋อเดี๋ยวมาว่ากันนะครับ วิ่งไปวิ่งมาเจอภูเขาแล้วครับท่าน นี่ครับวิ่งไปวิ่งมาเจอภูเขาแล้วสวยมากครับภูเขาแม่น้ำสวยเลยนี่เลยสวยแล้วครับนี่ครับภูเขาแม่น้ำนี่โอ้โห นี่ครับบรรยากาศครับบรรยากาศ โอ้ รถวิ่งเร็วมากครับอ๋อ อ้าวเดินทางต่อครับเดี๋ยวจะช้าครับไปบ้านลุงพลต่อครับไปที่ตอนนี้ขับมาจากเก้าร้อยกิโลก็เหลือประมาณเจ็ดร้อยกว่ากิโลครับเจ็ดร้อยกว่ากิโลแล้วผมไม่แน่ใจร้อยเท่าไหร่ครับเกือบแปดร้อยใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเจอตอนนี้เริ่มงงๆแล้วอยู่ดงมะพร้าวครับนี่ครับดงมะพร้าว งงแล้วเนี่ยขับรถหลงหรือเปล่านะดงมะพร้าว <laughs> ดงมะพร้าวครับดงมะพร้าว มะพร้าวที่ไหนไม่รู้ครับเนี่ยดงมะพร้าว งงเลยเนี่ยขับรถขับไปมาหลงครับเดี๋ยว ว่ากันอีกทีครับขับรถหลงจะไป เอ่อจากภูเก็ตไปสกลนครผมจะไปหาดใหญ่มันเลี้ยวไปยังไงผมเริ่มงงแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว ถามทางชาวบงชาวบ้านไม่มีใครถามเลยครับใครอยู่บ้านไหมครับแถวนี้ไม่มีใครเลยครับ <laughs> เดี๋ยวต้องถามมุ่งหน้าครับ ไม่รู้ว่าสกลนครไปยังไงครับจากภูเก็ตไปสกลนครเป็นพันกิโลเลยครับ <laughs> พันแปดร้อยโลมันจะหลงไปหาดใหญ่นะโอ้เดี๋ยวกลับก่อนกลับรถหาทางกลับก่อนครับตอนนี้มันอยู่ในป่าดงมะพร้าวนะเดี๋ยวก่อนนะครับดงมะพร้าวเริ่มงงแล้วเริ่มงงแล้ว นี่เครื่องบินฮอด้วยมีฮอถามฮอเฮลิคอปเตอร์ฮัลโหลฮัลโหลเฮลิคอปเตอร์ไปไหนแล้วครับช่วยบอกทางผมหน่อยครับ ไปแล้วเฮลิคอปเตอร์จากภูเขาเราก็มาถึงทะเลครับเรามาเหยียบน้ำทะเลกันเลยครับเหยียบนี่ครับโอ้โหทะเลครับนี่รถหมอหนุ่มครับรถหมอหนุ่มโน่นโน่นสู้กันมาครับสู้กันมาสู้กันมาครับนี่ครับรถโอ้ หนึ่งพันแปดร้อยกว่ากิโลครับจะสองพันกิโลหรือเปล่าครับนี่ครับ เราก็มาถึงทะเลกันแล้วครับทะเลนี่ครับทะเลมาเหยียบทรายทะเลกันครับทรายทะเลนี่ทะเลทะเลทะเล <laughs> เหยียบทรายเหยียบทรายเหยียบทรายก่อนนี่เหยียบทรายเหยียบทรายเหยียบทรายโอ้เหยียบทรายเหยียบทรายเหยียบทรายเอ้เหยียบทรายเหยียบทรายนี่ทะเลครับทะเลทะเล ทะเลจริงๆครับไม่ใช่ทะเลหลอกๆนะครับ <laughs> นี่นะครับโอ้โหเจ้าจอร์ดนี่ครับเรามาเหยียบทรายสองพื้นนะครับทรายนิ่มๆครับนี่ได้เห็นทรายครับนี่ อ๋อสวัสดีครับตกใจเลยครับ อ๋อสาธุครับสาธุนึกว่าอะไร อ๋อสาภูมิขอให้หมอหนุ่มDJ Num ไปเดินทางไปบ้านลุงพลโดยสวัสดิภาพนะครับหนึ่งพันกับแปดร้อยเก้าร้อยกิโลนะครับครับครับตกใจครับมองไม่เห็นท่านโอ้ยเจ้าจอร์ดนี่ครับทะเลครับทะเล อันนี้ทะเลเนี่ยเอ้าไอ้ดำมึงไปไหนไอ้ดำไอ้ดำ เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันเสือชีต้าเอ้ยเสือดำเหรอวะไปแล้วไปแล้วครับเสือดำนี่ครับทะเลทะเลโอ้เจ้าจอดนี่ครับนี่บรรยากาศครับต้นมะพร้าวนี่ทะเล นี่ทะเลครับนี่ก็นู่นก็ภูเขาครับภูเขาภูเขาเดี๋ยวได้เห็นนะโน่นภูเขาเดี๋ยวจะซูมให้ดูครับ มันเห็นภูเขาว่าหมอกมันลงหมอกมันลงเนาะนี่นี่คือภูเขานะนี่นี่นี่ภูเขา เห็นไกลๆฮะนี่หมอหนุ่มใช้ซัมซุงอัลต้าหรือเปล่า อัลต้ายี่สิบสี่ยี่สิบสี่ยังไม่ไม่รู้กันซูมไม่เห็นดวงจันทร์เลยครับนี่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าว่า โทรศัพท์หมอหนุ่มครับนี่ครับ ขอเข้ามา <laughs> นี่ครับบรรยากาศโอ้โหโอ้โหคลื่นทะเลสูงมากครับคลื่นทะเลนะครับนู่นคลื่นทะเลสูงมากเดี๋ยวหมอหนุ่มเดินทางต่อไปบ้านลุงพลป้าแตนครับหนึ่งพันแปดร้อยกิโลหรือเปล่าหลงไปหาดใหญ่หลงไปไหนตัวไหนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับเจอกันใหม่ ไปตรวจตามมอเตอร์ไซค์ครับว่ายังอยู่ดีมีสุขครับมอเตอร์ไซค์ผม
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้
มอเตอร์ไซค์ผมครับ ยังโอ้ย
ไปยังซอยมะลิวัลย์อุทิศ
มุ่งหน้าไปไหนจะมาตกเฉียงใต้ไปไปไหนอะ จี พี เอส บอกว่ามุ่งหน้าสู่ตะวันออกเฉียงใต้มันคือที่ไหนอีสาน หรือว่าอะไรครับเดี๋ยว ค่อยเจอกันใหม่ครับเราเจอกันใหม่เดี๋ยวผม <laughs> เดินทางต่อครับโอ้เถอะมึนๆแล้วครับมึนๆเดี๋ยวหลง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 ทะเลน่ากลัวมากเลยครับนี่ครับ ผมอยู่ทะเลแล้วผมไม่กล้าลงไปครับเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นมาผมหนีไม่ทันนะครับนี่ครับ นี่ทะเลทอดยาวแล้วครับทะเลทอดยาว นู่นเลยครับทะเลทะเลจริงๆก็ไม่ใช่ทะเลหลอกๆนี่หมอหนุ่มอยู่ทะเลเลยครับทะเลไม่มีใครแล้วครับผมจะมาปลูกบ้านตรงนี้ดีเปล่าครับปลูกบ้านอยู่ทะเลเลยครับเป็นของผมคนเดียวที่ดินเป็นหมื่นๆไร่จะเป็นของผมคนเดียวหรือเปล่าทะเลครับทะเลจะเป็นของผมมาปลูกบ้านอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงทะเลดีเปล่าครับไปบ้านลุงพลป้าแตนดีกว่าไปเฉลิมองค์ปู่ปาริจิตนาคราชไปกันเลยครับแล้วเจอกันครับทุกท่านแล้วเจอกันครับลุงพลป้าแตนผมกำลังเดินทางอยู่ที่ไหนไม่รู้ครับหลงมาอยู่ทะเลนะครับอยู่ทะเลแล้วครับนี่คลื่นแรงมากครับเดี๋ยวผมไปดีกว่าเดี๋ยวคลื่นลมแรงมาฝนตกน้ำจะท่วมหรือเปล่าครับเนี่ยไปแล้วครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย วิ่งวิ่งไปเอารถครับเดี๋ยวรถหายเดี๋ยวรถหายอยู่นอกถนนครับเดี๋ยวรถหายโอ้ ไปแล้วครับเดี๋ยวรถหายครับเดี๋ยวรถหายเดี๋ยวรถหายเดี๋ยวรถหายครับไปแล้วครับท่านไปแล้วครับท่านเดี๋ยวรถผมหายครับเพราะวิ่ง ห่างกันประมาณสักสี่สิบห้าสิบ กิโลเมตรเนี่ยเดี๋ยวรถผมหายขึ้นมาทำไงครับโอ้ใจหายใจหายคากุญแจไว้โอ้ถึงรถแล้วครับเดี๋ยวรถหายจอดเอาไว้พอเดินไปนอกทะเลครับใส่กุญแจไว้ด้วย ไม่ได้ถอดกุญแจรถไว้โอ้โหใจหายเลยครับใครขี่ไปมาผมไม่ได้ไปถึงนู่นสกลนครแน่เลยครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับตอนนี้ก็อยู่บนแม่น้ำครับอยู่ตรงบนเรือยอชต์นะครับนี่ครับโอ้โหอยู่กับมอเตอร์ไซค์ครับมอเตอร์ไซค์โอ้โห จอดแล้วครับผมไม่ได้ขี่นะครับไม่ได้ขี่ <laughs> ไม่ได้ขี่ครับไม่ได้ขี่ครับนี่ได้เห็นบรรยากาศครับบรรยากาศครับนี่ครับเรือยอชต์ครับเรือยอชต์เรือยอชต์นี่ชายหาดชายหาดชายหาดแสนสวย นี่เลยครับโอ้โห เนี่ยเดี๋ยวซูมมาดูเรือยอชต์เรือยอชต์ เอ้ยเห็นเรือยอชต์ไหมครับเรือยอชต์เรือยอชต์ทะเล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  ทะเลกว้างนี่ตรงนู้นมีอะไรครับมีเรือด้วยโอ้โหนี่ชายฝั่งชายฝั่งชายฝั่ง ชายฝั่งโอ้โหชายฝั่งชายฝั่งชายฝั่ง ชายฝั่งทะเลนะครับนี่ครับนี่ครับนี่เลยเรือทำอะไรกันเนี่ยครับนอนอาบแดดหรือเปล่าครับพระเจ้าจอดอ่ะเราเดินทางต่อกันดีกว่าครับเพราะว่าเราต้องไปอีกไกลเป็นพันกิโลครับแล้วเจอกันไปครับเรือยอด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 ตอนนี้ก็อยู่ตะกัวป่าแล้วครับตะกัวป่าพังงากระบี่สุราษฎร์ธานีงงแล้วครับวิ่งไปวิ่งมาเหมือนเขาวงกตครับวิ่งไปมาเจอเจอภูเขาเจอทะเลเจอ ป่าเจอต้นมะพร้าวเจอสวนยางเจอต้นปาล์มงงแล้วครับผมหลงแน่ๆเลยครับไอ้พระเจ้าจอดมีใครจะบอกไหมครับว่าผมต้องไปไงครับไปทางตะกั่วป่าไปทางพังงาไปทางกระบี่ไปสุราษฎร์ธานีตอนนี้หมอหนุ่มหลงแล้วครับเริ่มหลงแล้วครับหลงแล้วครับไปหงายซ้ายหรือขวาดีครับ จี พี เอส มันพาหลงเรื่อยเปื่อยแล้วครับโอ้พระเจ้าจอดโอ้ยปวดหัวครับขับไปขับมาไม่ใช่พันหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยโลจะกลายเป็นสองพันห้าร้อยโลแล้วครับ ผมตอนนี้ผมมึนแล้วครับอยู่ป่าอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับหลงขับรถวนไปวนมาน้ำน้ำมันจะหมดถังแล้วครับเดี๋ยวก็วิ่งไปต่อครับบ้านลุงพลป้าแตนมุ่งสู่จำปาดงวานอนนิวาสสกลนครจากภูเก็ตไป จำปาดงวานอนนิวาสถูกต้องไหมครับแล้วเจอกันครับ ยูทูบเบอร์ ไม่ว่าจะเป็นชิดปากแปรหรือก็ลุงพันแอนชาแนลว่าจะเป็นยูทูบเบอร์หลายๆท่านที่นั่นนะครับแล้วลุงพลป้าแตนนะครับเดี๋ยวเจอกันที่องค์ปู่ปาริจิตนาคราชที่นาลุงพลป้าแตนครับผม โอ้แล้วผมจะขับรถไปถึงไหมเนี่ยรู้สึกว่าเริ่ม งงเริ่ม เริ่มมึนละเริ่มมึนละเริ่มมึนละ <laughs> เริ่มมึนแล้วครับว่าผมอยู่ที่ไหนอะไรยังไงครับนี่ฮะ เอารถแกรนด์เปียโนมานะครับเนี่ยครับวิ่งเป็น พันกว่ากิโลอาจจะไปถึง สองพันห้าร้อย กิโลครับเพราะว่าหลงหลงประมาณพันกิโลครับแล้วเจอกันนะครับเราเจอกันก็หมอหนุ่มก็ฝากคิดถึง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับตอนนี้ผมอยู่อะไรอ่ะอยู่ตะกัวป่าครับ หลงไปที่ทะเลกับกัวป่าเขาหลักไปกะลนเราไว้ในหานไปมั่วซั่วเลยครับก็เดี๋ยวผมจะไปหาเอ่อ เอฟ ซี วันที่เก้าที่สิบนะไม่รู้ว่าจะไปถึงเอ่อกี่โมงกี่ยามนะครับเพราะว่ามันเป็นเกือบ สองพัน กิโลหลงด้วยนะครับก็ฝากถึงทุกคนนะครับ เอฟ ซี ผม เอ่อมีใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ไปหาลุงพลป้าแตนนะครับ เดินทางไปนู่นนี่นะเพราะว่าเราไม่มีสปอนเซอร์เพราะเราไม่มีเงินที่มากมายที่เรานั่งเครื่องบินหรือว่านั่งรถทัวร์หรือนั่งเรือยอชต์หรือนั่งเอ่อเจ็ตเครื่องบินเจ็ตไปนะครับก็ต้องทำใจครับเพราะว่าเรามีเงินนิดเดียวน้อยเดียวไม่ให้หมอหนุ่มรวยเยอะแยะมากมายหมอหนุ่มเอ่อช่วยคน อ่า เกี่ยวกับ คอบาไหล่นู่นนี่ก็แค่นวดนวดดีกว่านวดนวดในการช่วยเหลือคนฟรีมันก็เลยอ่าไม่มีตังค่าเดินทางนู่นนี่นั่นเพราะว่าผมอ่ารักษาคนฟรีเขาก็ให้ค่าน้ำค่ากินค่าอะไรว่าไปเรื่อยเปื่อยครับเพราะว่า ใครคิดว่าหมอหนุ่มมีตังค์นู่นนี่นะโอ้โหพระเจ้าจอสาธุขอให้ผมรวยๆแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูแลหมอหนุ่มตั้งแต่กกอกนะครับก็ให้ข้าวกินให้สปอนเซอร์นู่นนี่นั่นนะครับแล้วไปเจอกันที่บ้าน ลุงพลที่นาลุงพล ที่วานอนนิวาสกุดเรือคำใช่ไหมครับที่สกลนครนะครับโอ้โหไม่รู้หมอหนุ่มจะไปถึงตอนไหนครับตอนนี้ก็ขอ ถ่ายคลิปวันนี้เพราะว่ายิ่งถ่ายคลิปยิ่งยิ่งยิ่งหลง โดป้ายแล้วถามใครก็ถามไม่ได้ไม่มีใครให้ถามเลยครับเพราะว่าถามไปเป็นพูดภาษาเป็นพม่าเป็นอะไรก็ไม่รู้ลาวเขมรแล้วก็ไปทางนู่นออสเตรเลียฝรั่งอังกฤษอเมริกายันภูฐานภูฏานศรีลังกาผมงงไปหมดแล้วครับพูดภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยจะเก่งด้วยเลยครับก็แล้วเจอกันนะครับ เอฟ ซี ครับขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่กดติดตามหมอหนุ่มหมอหนุ่ม เมื่อไม่ถึงแสนคนสักทีถ้าถึงแสนคนผมคงดีใจกระโดดโลดเต้นนะครับตอนนี้ก็เจ็ดหมื่นกว่าท่านที่ติดตามหมอหนุ่มก็ขอบคุณขอให้เฮง เอฟ ซี ทุกท่านก็ ผมจะไปเจอลุงพลป้าแตนที่นั่นนะครับปลงปงแป้งพี่พันธุ์ <laughs> จ่าเอ็มจ่าอาร์ตแอนด์ชาแนลแล้วก็เจอใครต่อใครที่นั่นหรือเปล่าครับย่าหนิงไม่รู้เป็นยังไงครับย่าอาชิไม่ว่าจะเป็นเอ่อพ่อฟื้นนู่นนี่นั่นหรือเปล่าครับเจอใครใครอยู่ที่บ้านลุงพลยูทูบเบอร์เอ่อลุงพงไทยเลไม่ว่าจะเป็นใครต่อใครก็เจอไม่รู้จะเจอแม่มาต่อยกับพี่พงหรือเปล่า <laughs> ผม ไม่รู้ไม่รู้ครับเราต้องลุ้นครับว่าว่าวันงานวันที่เก้ากับสิบเนี่ยครับธันวาสองห้าหกเจ็ดเราจะไปเจออ่าการฉลององค์ปู่ปาริจิตนาคราชที่นาลุงพลป้าแตนหรือเปล่าครับบ๊ายบายครับแล้วเจอกันครับโอ้โห